เราจะเอาต้องทายไอ้มวยมวยที่ฮอเนี่ย ไอ้ปีหน่อยๆเนี่ยไม่ปีหลาย กันปีหลายต้องเป็นบอลยี่สิบตัน สิบห้าตันขึ้นนะ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะครับ แล้วก็ทำปลูกพืชผักผลไม้นะครับ บนเนื้อที่ยี่สิบสามไร่นะครับแบ่งมาทำเกษตรสิบไร่นะครับก็ขุดสระสองลูกนะครับเลี้ยงปลาบ่อละ หนึ่งแสนสองหมื่น ตัวนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็มาทำเป็นบ่อกบนะครับ กบนี่ก็เพาะลูกเองนะครับเพาะลูกเองนะครับแล้วก็เลี้ยงเองนะครับ ปีนี้นะครับ ก็ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็มาระบาดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็พอได้อยู่นะครับพอได้ จับปลาก็ยี่สิบเอ็ดตันนะครับและยี่สิบเอ็ดตันก็คิดเป็นเงินก็ประมาณ เจ็ดแสน บาทนะครับตอนนั้นก็ได้โลละ สามสิบห้าบาทนะครับ กบก็ ก่อนช่วงโควิดนะครับก็ขายได้ประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับก็ได้เงินประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะครับก็พอหมุนเวียนเป็นค่าใช้จ่าย ในการใช้ชีวิตประจำวัน อยู่ในปอกให้ตัวใหญ่ บางคนเฮ็ดบ่ได้เด้ มีสื่อของกูเลย ช่วงนี้ก็ มันก็เงียบๆนะครับเงียบๆเพราะว่าปลาก็ตลาดก็ไม่ค่อยดีนะครับตลาดก็ ราคาก็ตกต่ำลงนะครับตอนนี้ปลาราคาโลสามสิบสี่บาทปลาดุก บิ๊กอุยนะครับบิ๊กอุยนะครับ รัสเซียก็โลยี่สิบห้าบาท นะครับ ราคาก็ไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้ปลาที่เลี้ยงก็ได้สามเดือนแล้วนะครับปลาที่เลี้ยงก็ได้สามเดือนแล้ว ก็อีกเดือนหนึ่งก็จับได้นะครับ ส่วนกบตอนนี้นะครับกบตอนนี้ก็จับได้แล้วนะครับครบสามเดือนนะครับวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนี้นะครับ ตอนนี้กบนี่ขายไม่ได้เลยเพราะว่ามาช่วงโควิดนะครับแม่ค้าก็หยุดชะงัก พอตลาดนัดเขาก็ปิดตลาดนะครับทำให้คนไม่กล้าออกมาเดินนะครับเปิดเป็นมาตลาดนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใครที่ใช้กบทำอาหารนะครับก็ติดต่อได้ประสานได้นะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด ห้ สอง แปด ศูนย์ สี่ สอง หก ห้า นะครับ ตอนนี้กบมีประมาณสองตันนะครับมีประมาณสองตันนะครับ มีอยู่หกบ่อนะครับบ่อละ สามร้อยกว่าโลนะครับ สามร้อยห้าสิบโลขั้นอย่างต่ำนะครับ ก็ฝากฝากนะครับก็มี ฝรั่งฝรั่งกิมจูนะครับฝรั่งกิมจูตอนนี้กำลังออกผลผลิตนะครับก็ ก็ขายยังไม่ได้อีกนะครับตลาดติดโควิดนะครับก็ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าสนใจก็ทักมาได้นะครับราคาส่งโลละสิบห้าบาท หนูก็โลละห้าสิบบาทนะครับเป็นหนูนานะครับหนูนาเลี้ยงนะครับ ก็ตอนนี้มีอยู่ประมาณ หกเจ็ดสิบ ตัวนะครับพร้อมขายนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับครับติดต่อมาได้นะครับ